ติดตามช่องPednumPlawanกันด้วยนะคะ กด subscribe กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องPednumPlawanกันด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาต้นไม้ไปลงนะคะ ยังไงก็ต้องปลูกแหละนะ เพราะว่านี้เป็นอะไรเลมอน อันนี้ก็อันนี้นะคะ ต้นมะนาวคาเวียร์นะคะ นี่อันนี้ กล้วยป้าเจม กล้วยหอมทอง และอันนี้คือฟักทองยักษ์นะคะ เดี๋ยววันนี้ไปปลูกกันดีกว่า เป็นน้ำปลาวาฬ จ้าเออันนี้นะคะก็คือต้นไม้ที่เราจะปลูกวันนี้นะคะ เราตั้งเซตเป็นวันที่เราจะปลูกต้นไม้นะคะ นี่ก็คือชมพู่มะเหมี่ยวนะคะมะนาวคาเวียร์สีแดง มะนาวคาเวียร์สีเขียวนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น ฟักทองยักษ์นะคะ ใหญ่เบิ้มเลยแบบฝรั่งเลยนะแม่อยากปลูก อันเท่าแบบอะไรอะ อันเท่าวงกลมรัศมีศอกหนึ่งอะค่ะไม่รู้ว่าจะปลูกเป็นยังไงเนาะ นี่เราก็ซีดินมาเพิ่มนะคะอันนี้กล้วยหอมทอง ของ ป้าเจมนะคะ อันนี้นะคะเราก็เป็นอันที่เราปลูกเพิ่มเมื่อคราวที่แล้วนะคะ พอดีรีบไปนิดนึงแม่เลยไม่ได้ถ่าย วิธีการ ตอนเราทำนะคะ แต่ว่าแบบ แม่ไม่อยากจะ ตัดบ่อยนะคะ ขอทางลัดนิดนึงปูไปก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะรับมีดนะคะ เราก็จะทำ ไม้ไผ่นะคะ ตัดเป็นหลักสำหรับแบบ ล้อมรอบต้นไม้ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะ ทำการปลูกต้นไม้กันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะปลูกได้ทั้งหมดกี่ต้นนะคะ เราก็จะทำไม้หลักนะคะ มันนานนิดนึงนะคะ มันก็เลย แน่นไปแล้ว ต้องทำสักประมาณแบบ50 เซนนะคะ เพราะว่ามันถ้าเกิดว่า ทำแบบแค่ศอกนึงหรือแบบหนึ่งไม้บรรทัด เวลาต้นไม้โตแล้วมองไม่เห็นเลยอะค่ะ เราก็เลยต้องทำไม้หลักให้มันสูงขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะ เราก็ได้ไม้หลักแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเราพ่นสีแดงนิดนึงนะคะ เพื่อ การมองเห็นที่ดีนะคะ วันนี้แดดดีนะคะโซลาร์เซลล์ก็ ทำงานดีนิดนึงนะคะ อันนี้ย้อยนิดนึงไม่ใช่เต็มนะคะ น้ำมันไหลย้อนนิดนึง แต่ก็ดีแล้วค่ะ มันจะได้ไหล มา โดนต้นขาของแม่นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ น้ำมันก็ไหลเข้าถังอยู่นะคะ แดดดีมากวันนี้โอ้มันก็แรงอยู่นะ แต่ว่าแดดต้องไอ้นี่นิดนึงอ่ะ แดดแรงนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราผสมดินก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนไปปลูกกันเนาะ เราก็ใส่ดินนะคะ ที่ผสม หมักเอาไว้สักประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะ แล้วก็ใส่ ขุยมะพร้าว สับนะคะ เพิ่มเพื่อให้รากมันแบบชอนไชได้ง่ายขึ้นนะคะ ทำไมจะต้องเอาดินไปหมักเอาไว้สัก 2-3 อาทิตย์นะคะ เพื่อที่จะให้มันคลายความเป็นแบบ ความร้อนในตัวดินเองแล้วก็มะพร้าวอะไรเงี้ยนะคะ คุณแม่ก็เปิดดู YouTube นะคะ แล้วก็ไปเรียนมาตามที่ต่างๆนะคะ หมักดินเอาไว้นะคะ แล้วก็เอามาใช้นะคะ ต้นไม้จะได้แบบ ดูดซึมแร่ธาตุได้เลยนะคะ บางทีขี้วัวอะไรเงี้ยค่ะ มันก็มีความร้อนนะคะ ไส้เดือนก็ยังกินไม่ได้ ตัวอย่างเช่น ไส้เดือนนะคะ น้องก็ยังกินไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ต้องเอาไปแช่น้ำหรือแบบ ให้มันแบบพรมน้ำแล้วแต่สูตรของคนนะคะ ว่าสูตรไหนเป็นสูตรไหนนะคะ แต่ว่าเราก็ทำแบบประยุกต์นะคะ แล้วก็ ลองดูนะคะ อันนี้นะคะ เราก็ใส่ ขี้ไส้เดือนไปนะคะ สักประมาณ2ถ้วยตวงนะคะ ผสมลงไปเหมือนกินเหมือนปรุงอาหารเลยค่ะ แต่อันนี้เป็นการปรุงดินนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราปรุงดินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาใบเหลียงนะคะ สีต้นไปปลูกข้างหน้านะคะ ปรุงดินเนาะ แล้วก็เอาไม้หลักไปด้วยนะคะ ไปค่ะ อันนี้นะคะ ต้นแรกก็เป็นต้น ใบเหลียงนะคะ เพราะว่าเราจะต้องปลูกใกล้น้ำนิดนึงเนาะ ปลูกต้นไม้หน้าแล้งมันก็จะต้องแบบ ให้มันได้น้ำอะค่ะ ไม่งั้นไม่น่ารอด เดี๋ยวแม่ลองดูปลูก อันนี้นะคะ เราก็ไปซื้ออุดหนุนนะคะป้าทิพย์มานะคะ เป็นกะเพรา ใส่หน่อไม้สดนะคะ แล้วก็ใส่แม่ใส่หมูสับกับ หอยลายนะคะ ผสมกัน อร่อยนะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ นี่ดูพี่ตี อร่อยไหมพี่ตีรสนะ นี่นะคะ เราก็มาด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะปลูก มะพร้าวกะทินะคะ กล้วยหอมทองเนาะ แล้วก็มะนาวคาเวียร์อยู่ใต้ต้นไม้เนี่ย กล้วยของเรานะคะ ก็ได้ร่มเงาแหละนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราปลูกมะนาวคาเวียร์นะคะ เอาสีแดงลงก่อนนะคะ จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนนะคะ ดูนะคะ นี่ลงมะนาวคาเวียร์นะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ สีเขียวนะคะ ดินริมคลองนี่คือร่วนมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ริมคลอง โอ้โห ร่วนฟึดๆไปเลย นี่นะคะ ก็คือมะนาวคาเวียร์ของเรานะคะ สีเขียวนะคะ ดูจากเชือกฟาง แต่โตแล้วก็อาจจะไม่เห็นละ นี่นะคะ กล้วยหอมของป้าเจมนะคะ ลงไปแล้วนะคะ นี่ริมคลองด้วยนะป้าเจมลงไปแล้ว กล้วยหอมทองนะคะ นี่นะคะ ต่อไปก็เป็นต้นมะพร้าวกะทินะคะ เขาบอกถ้ามันออก10ลูกมันจะเป็นกะทิสักประมาณ 3-4 ลูกอะค่ะ คุณแม่ก็เลยลองดู อันนี้นะคะก็คือต้นมะเหมี่ยวนะคะพี่ตีเขาเอามาจากเพาะมาจากเมล็ดนะคะ เดี๋ยวลองดูว่ารอดหรือเปล่านะคะ ชมพู่มะเหมี่ยว กันนะคะ นี่รอบๆของเราติดคลองนะคะ นี่ต้นกล้วยใหญ่ใบโต ใบยอนะคะ กล้วยหอมทอง และอันนู้นนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็น มะพร้าวกะทินะคะ โหดูน้ำริมคลองโหน่าว่ายมากเลยค่ะ ใสแล้วนะ